รีวิวน้องค่าตัว 1,150,000 บาทครับ แล้วตอนนี้น้องได้ชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถูกจดบันทึกสถิติโดยกรมปศุสัตว์แล้วนะครับ สามถ้วยรางวัลล่าสุดที่เฮียไปประกวดมานี่นางก็ฟาดเรียบได้ที่ 1 มาทุกถ้วยเลยครับ เรียกว่าเป็นทริปเปิลแชมป์กันเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับน้องตัวนี้ครับ เวทีที่ได้ที่ 1 ที่แรกนั่นก็เป็นเวทีที่ตระการพืชผลอุบลราชธานีนะ เวทีที่ 2 ที่น้องเข้าไปประกวดก็เวทีที่ห้วยแถลงครับ โคราช เวทีนี้น้องไม่ธรรมดานะฮะ นอกจากจะได้ที่ 1 แล้ว ยังฟาดรางวัลรีเซิร์ฟแกรนด์แชมป์ครับ นั่นคือรางวัลรองถ้วยพระราชทานนั่นเองครับ โห ไม่ธรรมดานะเฮียว่า และเวทีสุดท้ายที่น้องประกวดล่าสุดนี่ก็คือเวทีที่ธวัชบุรีครับ น้องได้รางวัลชนะเลิศลำดับที่ 1 มา และถูกจดสถิติประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าเป็นการประกวดควายที่มากที่สุดในประเทศไทยในรุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์เพศเมียความสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตรครับ ประกวดกันทั้งสิ้นใน 99 ตัววันนั้นนะ เพื่อนๆ ดูตูดน้องสินะ บั้นท้ายน้องนี่มันแน่นตึบๆ กกหางใหญ่ขนาดนี้ หาไม่ได้ง่ายๆ นะครับในประเทศไทยนะฮะ และน้องก็กินโคตรเก่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งอาหารสดหัวอาหารน้องฟาดเรียบเนี่ย วันๆ หนึ่งนะกินหัวอาหารนี่ไม่ต่ำกว่า 300-400 บาทนะครับเนี่ย เรียกว่ามีเงินเท่าไหร่นะครับ ก็ซื้ออาหารใส่ให้น้องกินอย่างเดียวเลยครับ ดูสิครับ โอ้ สวยงามขนาดไหนนะเนี่ยนะ ดู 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 ดูเอา ดูเอาครับ แล้วเฮียฝากติดตามนะครับ ควายสวยๆ หลายๆ ตัวในบรรดาฟาร์มของเฮียด้วยนะครับ อย่าลืมมาติดตามชมกันนะครับผม เก็บเข้าฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม